ตอนนี้เข้ามาอีกที่หนึ่งนะครับ จะพามาดูอีกแล้วนะครับ ที่เคยเป็นมัสยิดหรือว่าสุเหร่านะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโบสถ์ด้านในนี้นะครับ ตรงนี้มีน้ำพุอยู่เมื่อก่อนนี้เอาไว้ให้ชาวมุสลิมเนี่ย ชำระล้างร่างกายนะครับทำความสะอาดก่อนที่จะเข้าไปทำพิธีนะครับ ในมัสยิด ก็อีกแล้วนะครับแปดแฉกนะครับ เป็นเหมือนดาว นะความหมายของก็คือ ก็คือสื่อถึงพระอัลเลาะห์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมว่ามันเหมือนกับแปลกๆนะครับมันไม่ค่อยสมดุลมัน เหมือนกับว่าไอ้ตรงหลังคาตรงเนี้ยคือเมื่อก่อนเนี่ย อาจจะสูงประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพื้นที่เนี้ยมันถูกสร้างทับถมกันไปเรื่อยๆนะครับ จนปัจจุบันเนี่ย พื้นที่พื้นที่เราเดินอยู่เนี่ยจะถึง หลังคาตรงโค้งนี้อยู่แล้วนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นแบบ ยาวลงไปใต้ดินอย่างนี้เลยนะ ด้านบนก็มีหอระฆังนะครับ ที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยถูกใช้เป็นหอที่เอาไว้แบบละหมาดนะครับ ที่แบบเรียกคนของชาว มุสลิมนะครับ มินาเรต ด้านในนะครับ ก็มีโบสถ์เล็กๆอยู่อันหนึ่ง แต่ว่าเล็กพริกขี้หนูนะครับ เป็นแบบ Baroque style นะครับ ช่วงประมาณศตวรรษที่สิบเจ็ดนะครับ เนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมาก ช่วงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นช่วงแบบช่วงปล่อยของของชาวคริสต์นะครับ ยัดอะไรเข้าไปได้ในโบสถ์ก็ยัดไปให้หมดทุก detail เนี่ยทองทองอย่างเงี้ยครับ เป็นสไตล์บาโรก แน่นมาก สวย ตอนนี้มาจัตุรัสอันนึงนะครับ ที่ชื่อว่าซาวาดอร์นะครับ เพื่อที่จะมาดูโบสถ์อันนึงชื่อว่าโบสถ์ซาวาดอร์เหมือนกันนะครับ โบสถ์นี้ก็เป็นอีกอันนึงนะครับ ที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นมัสยิดนะครับ แล้วก็ตอนที่เขายึดกลับมาได้เนี่ย ก็ทำลาย มัสยิดทิ้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สร้างทับลงไปนะครับ เป็นแบบบาโรกเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ข้างนอกดู plain ๆนะครับ ดูอาจจะธรรมดาไปซะหน่อย แต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตื่นเต้น เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยข้างนอก plain ๆอย่างเงี้ย ข้างในจะอลังการทุกที่นะครับ ครู อย่างครูตำรวจขี่ม้านะครับ ในเซบียาก็จะเป็นตำรวจขี่ม้าเนี่ยแหละครับ อยู่ตามพื้นที่ทั่วไปที่รถเข้าไม่ถึงนะครับ เราใช้ม้าแทนรถ เพราะถนนมันเล็กนะครับ เรามาที่แคว้น andalucia นะครับ เพื่อที่จะมาดู ที่สุดของความสุดโต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิสลามที่เราไปดูมาเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ยุคหลังจากอาหรับนะครับ อิสลามนี่แหละ ก็เป็นยุคของชาวคริสต์นะครับ ก็เป็นความสุดโต่งอีกเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะโชว์เหมือนกับเป็นโชว์อำนาจนะครับ ว่าเราเนี่ยชนะชาวอิสลามมาแล้วนะครับ ก็เลยสร้างอะไรให้มันยิ่งใหญ่อลังการนะครับ เพื่อแบบเหมือนกับเกทับ สิ่งสวยงามที่พวกชาวมุสลิมเนี่ยเคยทำมานะครับ โบสถ์ซาวาดอร์ที่เนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่โชว์ได้ดีนะครับว่า เวลาชาวคริสต์เขาปล่อยของเนี่ย มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ ดูดิ บางคนอาจจะงงนะครับว่า เป็นโบสถ์ทำไมถึงต้องทำอะไรให้มัน ฟูฟ่องอลังการมากขนาดนี้นะครับ มันเกี่ยวกับในอดีตนะครับที่มันเคยมีเหตุการณ์ที่ ปฏิรูปทางศาสนานะครับ อาจจะคุ้นๆชื่อมาร์ตินลูเทอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่ารายละเอียดให้ฟังทีหลังนะครับว่าเขาเกี่ยวอะไรกับการที่ศาสนาคริสต์คาทอลิกเนี่ยต้องมาสร้างอะไรให้มันยิ่งใหญ่อลังการอย่างนี้นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือเกี่ยวกับมาร์ตินลูเทอร์นะครับมาร์ตินลูเทอร์ก็คือ ผู้ปฏิวัติศาสนานะครับที่ ไม่เห็นด้วยนะครับในการสร้างอะไรที่มันฟุ่มเฟือย ทองทอง รูปแกะต่างๆนะครับที่มันต้องใช้งบเยอะนะครับ บอกว่ามันเป็นสิ่งไม่จำเป็น ที่จะทำให้พระเจ้านะครับเขาเน้นความเรียบง่ายนะครับ นิกายโปรเตสแตนต์นะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆนะครับถ้าใครอยากรู้ คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดละเอียดนะครับ สนุกแน่นอน ผลงานชิ้นนี้ชอบมากส่วนตัวชอบมากนะครับ ก็คือคร่าวๆนะครับเป็น เห็นอยู่ตรงนี้นะเป็นผู้หญิงสองคนนะครับเป็นคนแก่คนหนึ่งแล้วก็เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ด้านขวาชื่อว่าซานตาอาณานะครับด้านซ้ายก็คือพระแม่มารีซานตาอาณาด้านขวาเนี่ยเป็นแม่ของพระแม่มารีนะครับผลงานชิ้นนี้เขาจุดประสงค์ของบาโรกนะครับเขาตั้งใจสร้างผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสื่อว่าพระแม่มารีที่เป็นแม่ของพระเยซูเนี่ยเกิดมาก็ไม่ได้ perfect เหมือนพวกเราทุกคนนะครับต้องพึ่งแม่ซึ่งก็คือซานตาอาณา ให้สอนหนังสือสอนวิธีการอ่านนะครับปัจจุบันนี้เขากำลังสอนกันอยู่นะ แม่สอนลูกอ่านหนังสือนะครับสอนหนังสือกันอยู่เหมือนกับเป็นการสื่อว่าพระเจ้าเนี่ย ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับเรานะครับก็เป็นคนเหมือนกันนะครับ จะต่างกันที่ว่าแต่ละคนเนี่ยทำความดีหรือเปล่าเท่านี้เลยนะครับ อันนี้อีกผลงานหนึ่งนะครับที่ชอบเหมือนกันเป็นแท่นบูชานะครับใหญ่มากเล่าคอนเซปต์กันนะครับว่าทำไมเขาต้องสร้างใหญ่ขนาดนี้ มันเป็นหลักการทางจิตวิทยานะครับว่าให้สร้างอะไรที่มันใหญ่ๆนะครับสูงๆให้เราแบบ เงยหน้าขึ้นไปมองเนี่ย เรา เหมือนกับเราก็จะรู้สึก แบบ auto นะครับว่าตัวเราเนี่ยเล็กเหมือนกับเป็นอนู เป็นเศษเล็บนะครับถ้าเทียบกับพระเจ้านะครับให้ดูพระเจ้าดูยิ่งใหญ่แล้วก็ให้ดูด้านในนะครับด้านในคือ ไฮไลท์เลย เป็นเหมือนกับคนนะครับที่แบก หามไม้อยู่นะครับบุคคลตรงนี้คือพระเยซูนะครับแล้วก็มีพวก เหล่าเทพ angel นะครับมาคอยให้กำลังใจคอยซับ พวกนี้คือสาย sup นะครับสาย support อยู่รอบๆเนี่ยพระเยซู เลิศมาต่อนะครับอย่าไปหยุดชิ้นนี้อีกแล้วซีดอีกแล้วนะครับเป็นพระเยซูนะครับถูกตรึงกางเขนแต่ให้ทุกคนดูนะครับว่า Detail พวกกล้ามเนื้อร่องกระดูกเหมือนคนจริงมากนะครับคอที่ตกลงมาเอียงไปทางทางหนึ่งนะครับแสดงให้เห็นว่าพระเยซูเสียชีวิตแล้วมันเป็นงานที่สมจริงมากนะครับในช่วงยุคนั้น แล้วก็ถ้าสังเกตด้านล่างตรงนี้นะครับ เห็นเป็นแบบเหมือนรูปแกะนกนะครับ อันนี้คือนกเพลิแกนนะครับหรือว่าภาษาไทยก็คือนกกระทุงมันก็เป็น symbol หรือว่าเป็นสัญลักษณ์สื่อความหมายแทนตัวพระเจ้าหรือว่าพระเยซูนะครับว่าธรรมชาติของนกกระทุงเนี่ยเวลาที่จะให้อาหารลูกๆนะครับเขาจะต้องจิกเข้าไปในตัวเนี่ยเพื่อที่จะเอาเลือดของตัวเองเนี่ยมาป้อนให้ลูกๆนะครับมันก็สะท้อนเรื่องราวของพระเจ้านะครับว่าที่ตัวเองเนี่ยยอมตายเพื่อที่จะให้มวลมนุษยชาติเนี่ยอยู่รอดนะครับความหมายดีมากอันนี้ด้านข้าง ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่พระเยซูขี่ลา ไปช้อปปิ้งไม่ใช่นะครับ <laughs> ขี่ลาไปนครเยรูซาเล็มผลงานชิ้นเนี้ยครับ เขาก็จะ แห่เอาออกมาแห่นะครับรอบเซบียาในช่วงประมาณอาทิตย์ก่อนที่จะเป็นอีสเตอร์นะครับถ้าใครนึกไม่ออกนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงก็ให้ลองนึก เทศกาลแห่เจ้านะครับที่ภูเก็ตบ้านเรานะอย่างนั้นเลยนะครับยิ่งใหญ่มาก ก็จะรวบรวมผู้ชายนะครับที่ ศรัทธาในศาสนานะครับมาแบกเสลี่ยงแล้วก็ ผลงานชิ้นนี้ก็จะอยู่บนเสลี่ยงนะครับเขาก็จะแบก เจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงอาทิตย์หน้าเลยนะครับ อีกอันนึงนะครับอันนี้เป็น Virgin Mary นะครับในเวอร์ชันยุคกลางหรือว่าศตวรรษที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ประมาณนี้นะครับประมาณ ห้าหกร้อย เจ็ดแปดร้อย ปีนะครับที่แล้ว ก็จะเป็นเนี่ย สังเกตได้นะครับก็จะเป็นพระแม่มารีที่จะอยู่กับพระเยซูในวัยเด็กอยู่ตลอดเวลานะครับ สังเกตได้ก็ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีเด็ก อาจจะอุ้มอยู่นะครับหรือว่านั่งตักอยู่แต่ถ้าเป็นช่วงบาโรกเนี่ยก็จะเป็น ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นแบบพระแม่มารี นี่พระแม่มารี ที่อยู่กับพระเยซูที่ถูกตรึงกางเขนแล้วนะครับ แยกง่ายๆนี่ก็เป็นห้องสารภาพบาปนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยคนที่ จะมาสารภาพบาปเนี่ยนั่งตรงนี้นะครับแล้วก็ ด้านในก็จะเป็น พระนะครับ คอยรับฟังปัญหาแล้วก็ ปลอบใจเราเนี่ยไม่ต้องใช้ห้องนี้นะครับเพราะว่าไม่มีให้สารภาพสมัยก่อนเนี่ยมันก็ มันก็เป็นเหมือนกับ จิตแพทย์นะครับที่ มีหมอจิตแพทย์มานั่งตรงนี้นะครับแล้วก็คอยรับฟังปัญหาของ คนไข้นะครับว่าไปเจอเรื่องอะไรมาบ้างเจอแบบ bad day เจ้านายโขกสับนะครับทำงาน overtime ทำงานเกินเวลาแต่ว่าได้ค่าจ้างเท่าเดิมเมียนะครับได้ตังมาไม่แบ่งให้ใช้ให้วันละยี่สิบกินข้าวได้จานเดียวนะครับไม่มีตังไปกินกับเพื่อน ก็มาปลดปล่อยตรงนี้ได้นะครับหรือว่าแอบด่าเมียลับหลังเมียไม่ให้ตังก็มาปลดปล่อยตรงนี้ แต่ว่าเราไม่มีนะครับเพราะว่า เราคนดี